อ๋อ
กินชมพู่กินชมพู่
กินชมพู่ แล้วชมพู่เขาเรียกอะไร
ชมพู่ก็เรียกฝรั่ง
อ่ะฝรั่งเขาเรียกอะไร
ชมพู่
โอ้ย ภาษาอะไร
ฝรั่งก็เรียกชมพู่
อ่ะจริงเหรอแตง
บ้านเราก็เรียกชมพู่
เหรอฝรั่งเนี่ยนะคนใต้เขาเรียกชมพู่
เออ
อ่ะแล้วชมพู่เรียกอะไร
เขาเรียกชมพู่ไง มากมากแต่มันไกลเหลือเกิน
อ่ะ
อีไม้ตึงทุกวันมันอยากมามากมาก
ฮูใคร
มันมีความสุขมันสบายร่มเย็นมีหน่อไม้มีลูกเกลือมีลูกเกลือเทศมีชมพู่ มีลูกพีช
มีแต่ฝรั่งชมพู่ที่ไหนมี
มีชมพู่ โอเค
ลูกนี้เขาเรียกลูกแพรเพื่อนๆลูกพีชลูกพีช sorry sorry ลูกพีชนะใช่ไหมแตงลูกพีชใช่ไหมโอ้ยพีชอเมริกาเพื่อนๆ เพื่อนบอกว่ามาวัดนี้ทีไรมีบุญทุกทีได้กินผลไม้ดีๆอร่อยอร่อยผลไม้ที่วัดเนี่ยนะคนเขาก็ไม่กล้าขอเขาเออไม่กล้าขอวัดและก็ไม่กล้าเก็บกินโดยโดยปริยายต้องขอท่านอาจารย์ต้องขอวัดก่อนเรามาเราจะกินทีไรเราก็ต้องขอวัดทุกทีนะเพื่อนๆเน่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 แต่ที่อเมริกาเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยกินกันเหมือนเมืองไทยหรอกนะเขาก็ ปล่อยทิ้งเรี่ยราดกันนี่แต่ที่ที่วัดเนี่ยเขาอนุญาตให้เรากินกันค่ะเพื่อนๆดูสิลูกมันตะก่อนนี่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 สุดยอด
เขาเรียก วันนี้เรามาวัดที่วัด พระพุทธปัญญา
วัดพุทธปัญญา
และ พุทธปัญญาแล้วมีลูกพีช สุกสุกอร่อยอร่อยมีทั้งวิ่นทั้งใบทั้งแก้มกินให้หมดเลยแล้วจะมีความสุขแล้วอร่อยมากๆอื
กินเลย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 
ม
มีมีอะไรจะอร่อยเกินไปว่าของวัด
ไม่มีอะไรอร่อยกว่านี้ของวัดของฟรี
ของวัดที่อเมริกาเพื่อนๆเนี่ย
เจ้ากรรมนายเวรก็บอกว่าให้กินเยอะๆจะได้กุศลเยอะๆอืมกินไป
กินไป
สวยอืมอืมอร่อยอร่อยอร่อยอืม อืม อื
เดี๋ยว
ม
กินอะไรแตง
กินชมพู่
ชมพู่
อืม
นี่มันฝรั่งมันบักชมพู่
ชมพู่กับฝรั่งมันมาบ้านเดียวกัน
เฮ้ย
เออ มันมีชมพู่แล้วต้องมีฝรั่ง คนตายเขาบอกชมพู่กับฝรั่งมันมาพร้อมกัน
เดี๋ยว
เออ
กินยังไงมันก็ฝรั่ง
นี่กินยังไงมันก็ชมพู่ชมพู่กับฝรั่งอ่ะ อืม
อืมมาอร่อยมากเลยชมพู่วัดเนี่ย
เออ
เพื่อนๆดูนะชมพู่เนี่ยเขาเรียกชมพู่ เรียกชมพู่
อืม ชมพู่กับฝรั่งมาบ้านเดียวกัน
แล้วชมพู่เขาเรียกอะไรอะไอ้ถ้าชมพู่อะ
ชมพู่เขาเรียกชมพู่น่ะนะ
อ่ะแล้วเวลาไปร้านค้าจะสั่งชมพู่แล้วเขาจะเอาอะไรให้
เออก็ไม่เอาคำพูดชมพู่ไปให้เนี่ยเนี่ยความนี้ชมพู่ฝรั่งไง แต่ไปสั่งเขาบอกว่าเอาชมพู่สองลูกเขาบอกเขารักไม้สองลูก <laughs> ซื้อชมพู่สองลูกแซมฝรั่งสองลูก
<laughs> กินยังไงมันก็ฝรั่งมันบอกได้ยังไงชมพู่
อืม ว่า เบาเบาเบา
ว่าเลิกคบแล้วมั้งไอ้คนตาย
ซื้อซื้อชมซื้อชมพู่สองลูก
อืม
แล้วลุง เบาเบาก็เอาไม้มันจะเป็นฝรั่งมาให้สองลูก เขาบอกไม่เอาฝรั่งเขาชมพู่ เออไม่ใช่ ชมพู่กับฝรั่งมันมาพร้อมกัน เขาก็เลยให้ยางละสองลูกน้องเอ้ย
เอ้ย เลย